ราคมครับมาดูเจ้าเงาะนะครับนี่นักชกชื่อดังอีกคนหนึ่งกับอภิสิทธิ์สอสมนึกเปิดหัวจันนาเจอกับท้าวฝั่งโคงครับแล้วก็บินลาดินกับทูมอโร่เพชรแปดริ้วกับทางด้านของสิงห์พยัคฆ์นี่คือโปรแกรมนัดต่อไปครับ
เอาละครับซ้ายมาครับถีบซ้ายครับยอดสยามครับ ขยับเข้าไปครับ เตะซ้ายแม่ก็ยังเก็บอาวุธได้อยู่นะครับซุปเปอร์เล็กครับขวามาก็แม่ยังเข้าโดนไม่ดีครับ โอ้เกมมันบีบหัวใจให้ยอดสยามนี่ขยับเดินครับแม่มีขวาหน้าครับมีเสริมแล้วนะครับอาวุธ
ไม่เดินแต่ไม่หนีปักหลักสู้กันที่กลางเวทีครับชิงจังหวะกันอยู่แข้งขวามาใครจะจังหวะดีกว่ากันเลยครับเนี่ยครับแข้งซ้ายมายอดสยาม ค่อยๆครับคืนด้วยขวาซุปเปอร์เล็ก นิ่งมากครับทั้งคู่ครับประสบการณ์สูงอยู่แล้วนะครับกระดูกดีเชื่อมง บินสูงนะครับวงในนี่น้อยแน่ครับคู่นี้ครับ
ครับไม่ใช่เกมถนัดทั้งคู่ครับ เนี่ยครับแต่ว่าไอ้ที่จะเห็นชินตาก็คือเนี่ยครับสาดแข้งขวาแข้งซ้ายนี่แหละครับอยู่ที่จังหวะใครจังหวะมันครับ ขยับเข้าไปครับโยกเตะขวามาครับปลายเท้าเอาซ้ายครับแม่แกก็ยังยกขวาบังได้
ขวาขึ้นมาอ๋อแล้วครับซ้ายได้ครับ แต่คืนทันควันแล้วครับ ทางด้านของซุปเปอร์เล็กเกาะในแล้วยอดสยามเข้าขวา เนี่ยครับไล่แขนครับวงในตีกันไม่ได้กรรมการแยกออกมา ว่ากันต่อสู้กันต่อที่กลางเวที อยู่ที่วิธีคิด เนี่ยครับชิงไหวชิงพริบนะครับมาซ้ายมายอดสยามแต่ว่ามันต้องมีช็อตต่อเนื่องนะครับ ได้ไม่ได้แข้งซ้ายยอดสยามขยับเข้าไป ซุปเปอร์เล็กนั้นต้องบอกว่ารอตั้งรอบังรอโต้อยู่แล้วนะครับขวามา โอ้โห ศอกซ้ายครับ แข้งซ้ายมายอดสยามแข้งซ้ายแต่ว่าเตะไปติดบังแล้วครับ
เดี๋ยวมันจะโดนจนได้แหละครับ พยายามออกครับยอดสยามครับแข้งขวามาก็ยกซ้ายบังได้เหมือนกันครับยอดสยามครับ โยกเข้าไปครับ ขยับเข้าไปครับยอดสยามนี่ครับแหมโดนเตะไปโดนเข่าเอาหมัดมาเจอศอกคืนครับแล้วก็ไล่ขาไว้ครับซุปเปอร์เล็กตีเข่าซ้ายจิกต้นขาครับกรรมการชูชาติเก้ากิจครับแยกออกมา
อ้าวมาดูกันต่อนะครับ อ้าวยก3ยอดสยามแดงนะครับน้ำเงินซุปเปอร์เล็กอ้าวขวาไป แม่แกกาด บังตีนซ้ายของยอดสยามเลยอ่ะอ้าวซ้ายยอดสยามอ้าวหวดหวดอ้าวหมัดอ้าวแม่ซุปเปอร์เล็กกับฟันมาเลย
นะครับตั้งรับรอโต้ทางด้านของซุปเปอร์เล็ก ยอดสยามนั้นก็ซ้ายทั้งแถบอยู่แล้วนะครับ ซ้ายอย่างเดียวครับซ้ายหนักๆแรงแรงเนียนๆแต่ว่ายังเตะไม่เข้าเลยครับมาถึงตรงนี้ครับ เก็บกันได้ดีทางด้านของซุปเปอร์เล็ก แล้วนิ่งมากๆด้วยครับ ดูครับถีบขวาไว้ถีบขวาไว้ครับมาอ่านบอกทีเด็ด99ที่สนามมวยเวทีมวยชั่วคราวครับ ตลาดหลังเดอะมอลล์โคราชครับ
อ้าวนี่เลยครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับไอเฮิร์บด้วยและอามาชินเยลนะครับปุ๋ยอินทรีย์ 100% ตราเกษตรนี่นะครับตราเกษตรใจดีด้วยแล้วก็อุทัยทัพอาสาดร.ช้างชูชีพตรีโภคาด้วยครับ
เดินต่อแล้วครับแผลมาแล้วนะครับได้แผลแล้วนะครับ แทนความคิดถึงนะครับฝากรอยแผลให้รุ่นพี่ไปแล้วนะครับซุปเปอร์เล็กแล้วก็ ลูกนี้นี่ห่มเอาไว้ครับกรรมการชูชาติแยกออกมาครับ โอ้ช่างเป็นเกมที่อึดอัดของยอดสยามเหลือเกินนะครับตอนนี้ครับขยับเข้าไปครับซุปเปอร์เล็กถีบขวา ถีบเท้าหลังนะครับแล้วก็เตะขวาครับเนี่ยครับ ออกซ้ายครับเตะขาไปก่อนครับ จะเจาะยังไงดีครับแข้งซ้ายสูงครับโดนท่อนแขนครับ เตะขวาไปก็ยกซ้ายบังได้ครับยอดสยามครับ
นั่นแหละครับต้องปรับนะครับยอดสยามต้องปรับเกมนะครับปรับเพื่อตัวเองครับถ้าแข้งซ้ายนี่ตอนนี้ต้องบอกว่าซุปเปอร์เล็กเห็นหมดแล้วครับ เตะตัดล่าง แต่ว่าหมัดยังไม่มีนะครับยังไม่ปล่อยออกมาครับหมัดซ้ายมา ขวานี่ไว้ยืนอย่างเดียวแล้วครับทางด้านของยอดสยามเตะขาเจาะยางครับแต่ว่าซุปเปอร์เล็ก บังไว้ได้อีกแล้วคืนด้วยแข้งขวา เนี่ยครับเลือกนะครับทางด้านของซุปเปอร์เล็กไม่แลกนะครับ ใช้วิธีการเลือกครับเลือกแล้วคืนครับเลือกแล้วคืนครับ ดูครับ ขยับเข้าไป ยังไล่ไม่จนกระดานครับ
พยายามจะฮุกขวานะครับ เนี่ยครับคลื่นลูกเก่าคลื่นลูกใหม่ครับถีบเอาไว้ครับแล้วก็เข้ามากอดเข้ามาอุ้มคือจะให้ยอดสยามหยุดก็หยุดไม่ได้แหละครับนี่เพิ่งยก4ครับจะไปหยุดได้ยังไงครับผู้โดยสารครับ แม่ครับมาแข้งคืนมาสายมาคืนด้วยขวาครับ
แม่ จะมีพื้นที่เยอะเลยข้างหลังนะครับซุปเปอร์เล็ก แต่ชกด้วยความฉลาดอ่ะ ตีหลังนี่ถีบไว้กันยากมากเลยอ่ะนะกันยากจริงๆเลยทีเดียว นี่อ้าว วันนี้ทั้ง ชูชีพสมพรแก้วรัศมีโชติ นี่ดร.ช้างนี่โอ้ดูรายการนี้บอกโอ้แฟนล้นเลยอ้าวทีโอ้ ถีบเท้าหลังนี่กันยากมากๆเลย
นั่นแหละครับถีบกระเด็นกระดอนเลยครับทางด้านของซุปเปอร์เล็ก ถอยออกมา ตั้งการสูงๆเอาไว้ครับยอดสยามขยับเดินใหม่แต่ว่าเนี่ยครับจังหวะไม่เป็นใจครับช้ากว่าแล้วครับซุปเปอร์เล็กเห็นแล้วครับ ลัดล็อกสะพายแร่งเอาไว้ครับวงในก็ต้องบอกว่าแทบจะไม่มีนะครับวงในของคู่นี้เป็นมวยจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่อยู่แล้วครับยอดสยามแตกตั้งแต่ยกที่ผ่านมาดูนะครับ บริเวณโหนกแก้มทางด้านซ้ายครับเอาแข้งซ้ายใส่เข้าไป ใส่เข้าไปครับ อย่าพึ่งท้อครับ
เนี่ยครับ กลายเป็นว่าต้องขยับเดินแล้วเอาซ้ายนำไปก่อนนะครับซึ่งเป็นซ้ายข้างถนัดครับ กลายเป็นมวยขวาครับซึ่งขวามันเข้าทางของซุปเปอร์เล็กครับโอ้แล้วถีบเท้าหลังอย่างที่พี่สมิงขาวบอกไปครับได้น้ำหนักด้วยนะครับ
โดยพ่อมดมวยไทยครับพลอยหวานโภชนาวันเสาร์ที่ 14 มกราคมนี้ครับ ศึกวันน้ำหารบวกทีเด็ด 99 นะครับศึกวันน้ำหารบวกทีเด็ด 99 เวทีมวยชั่วคราวตลาดหลังเดอะมอลล์โคราชครับอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับแล้วก็สัปดาห์หน้า9มวยดีวิถีไทยครับมาดูศักดิ์เล็ก กับพรพิทักษ์ แล้วก็บารมีขยี้กับชาติอนันต์ครับเพชรชัยสนดวลกับทางด้านของดาวจิตเมืองนนท์แล้วก็เปิดหัวด้วยซ้ายนครกับสิงห์ดำสิทธิพิทักษ์ชัยครับ
เอาละครับยังมีความพยายามอยู่ครับยอดสยามครับ แม้ว่ามันจะริบหรี่แต่ว่าทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับ จะพลัดจะพลูในโป้งป้างโป้งป้าง จะมีลูกโป้งป้างโป้งป้างมีผีจับยัดหรือเปล่าครับ เนี่ยครับแม่วันนี้ถีบขวาทำงานดีมากครับ ถีบได้แม่นนะครับ ถีบเท้าหลังได้น้ำหนักครับทำให้คู่ต่อสู้เจ็บด้วยไม่ได้ทำลายจังหวะอย่างเดียวครับ ฮุกซ้ายครับก็วืดไปครับเข้ามากอดเอาไว้
มา กลางเวทีครั้งหนึ่ง กับเวลาที่เหลืออยู่ครับ1 นาที 50 วินาทีเศษๆครับถีบและดันออกไปครับทางด้านของซุปเปอร์เล็ก ก็เรียกว่าซุปเปอร์เล็กนั้น เนี่ยครับถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วครับต้องการแสดงสปิริตแล้วครับ เพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันครับ เร็วกว่า กระแทกด้วยหมัดซ้ายหน้าว่า
เมืองนนท์ครับยิ่งจัดยิ่งแรงครับทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์วันเสาร์นี้บ่าย 3 โมงตรงครับวันอาทิตย์ก็เที่ยง 15 นาทีเป็นต้นไปครับ
มาแล้วครับแล้วก็หันไปชูมือกับทางด้านของซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับ ดาวดังวัย 19 ปีจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับนี่คือผลงานนัดแรกของเขาในปี 2566 นะครับตอนรับศักราชใหม่ครับติดตามผลงานของซุปเปอร์